สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย FC สุผู้สุคนครับ พ้อกันมื้อนี้กับแลงของวันที่ 25 สิงหา 63 ครับ มื้อนี้เข้ามาตรวจแปลงองุ่นครับ มาซะมาพ้อนี่ครับ องุ่นเหิมนะครับ หรือว่าเข้าสี ตามที่คำนวณไว้ก็คือเป็นออกพรรษาครับ บัดนี้มาคือกลางพรรษา ซะมาคือสิสุกไวแท้ครับ ครับ มาสุกไวแท้ คำนวณผิดบ่ หรือว่ามันมีปัจจัยอีหยังเข้ามาแทรกซ้อนบ่ครับ ครับ หรือว่ามันเคี้ยว <laughs> เคี้ยวคือเจ้าของมันนะครับ นี่ไหมครับ ถ้าเป็นแบบนี้ผมว่าบ่ถึงกับออกพรรษานะครับ เพราะอันนี้ก็นับไปอีกประมาณเท่าไหร่ ประมาณ 30 กับเดือนหนึ่ง หรือว่าประมาณ 50 มื้อครับ 40 มื้อ ก็สุกเต็มที่แล้วครับนี่ แต่ว่าก็ส่วนมากก็บ่ทันได้เหิม ทันได้เข้าสี ยังไม่เข้าสีครับ หมู่นี้ทันเข้าสี ซอยทันแล้วจ้อยนี่ครับ นี่แน่นตึ๊บเลยครับนี่ นี่ครับ แน่นตึ๊บ ขยับบ่ได้ แจ่ปันยัง แจ่ปันอันนั้น อันนั้นยืนเลยครับ นี่ โอ้ยยุง โอ้ยเนาะ หลายแท้ บัดช่อนี่จังไหนจังว่ามาเหิมแล้วครับนี่ เข้าสีแล้วนะครับ องุ่นว่ากันว่าองุ่นที่สวยที่สุดก็คือองุ่นที่กำลังเหิมหรือกำลังเข้าสีนะครับ สีแดงครับ สีเขียว สีเหลือง เสียงมันติดเหมือนคล้ายๆกับลูกปัด <laughs> ครับ ก็ติดตามต่อไปนะครับเนาะ โอ้ย เพิ่นจังแม่นเพิ่นที่อยากสุกอยากให้เฮากินที่ใดบุครับ ครับ สวัสดีครับ